โอกาสแห่งอนาคตมาแล้วนะครับ เยาวชนไทยห้ามพลาดเลยครับ ค่ายซัมเมอร์สุดพิเศษที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณครับ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับ ได้เปิดตัว ODOS Summer Camp ค่ายแห่งโอกาสสำหรับเยาวชนไทยครับ ซึ่งก็เปิดรับสมัครตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบหก พฤษภาคม หกแปด นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐครับ ซึ่งค่ายนี้ก็ออกแบบมาเพื่อให้เด็กไทยได้เรียนรู้ ค้นหาแรงบันดาลใจ และเตรียมความพร้อมสู่อนาคตนะครับ ภายในระยะเวลา หก สัปดาห์ พร้อมกับโอกาสในการพัฒนาทักษะ และสร้างเครือข่ายเพื่ออนาคตของประเทศครับ ใครบ้างที่สามารถสมัครได้ ก็จะเป็นน้องๆเยาวชนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีจาก แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ และ ห้าสิบ เขตในกรุงเทพครับ สาม โอกาสสำคัญที่คุณจะได้รับนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมครับ และยังเป็นการค้นพบแรงบันดาลใจใหม่ๆด้วยครับ และพัฒนาทักษะสู่กำลังคนยุคใหม่นั่นเองครับ รีบสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ แล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ซัมเมอร์ที่ไม่เหมือนใครกันครับ